เอาละทุกคนครับสวัสดีทุกคนด้วยครับวันนี้ผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปรีวิวฮีโร่นะครับที่บอกเลยว่าเป็นฮีโร่ที่น่าสนใจมากๆครับผมจะมีอยู่ 2 ตัวละครนะครับตัวละครแรกที่ผมจะรีวิววันนี้นะครับนี่เทพดาบของเราครับโคตรเท่นะครับผมแล้วก็ skill โคตรดีเอาล่ะและก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวฟรี แต่ตัวนี้ไม่ใช่ฟรีนะตัวนี้เราต้องเช่านะครับต้องใช้ตั๋วลุงในการเช่าและก็อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวฟรีที่เราเนี่ยสามารถหาได้ก็คือนักเวทไฟนั่นเองครับตัวไหนที่มันจะดีนะครับที่เราควรที่จะเอาเข้าทีมผมจะรีวิวให้กับเพื่อนๆ2ตัวนี้ครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมรับเติมเกมในราคาที่ถูกครับกับร้าน Easy Card Top Up สามารถเติมได้3ช่องทาง 1 จากเพจ Facebook ครับ 2 ก็คือ LINE แอด3 ก็คือจากเว็บไซต์เราสามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับผมเป็นร้านรับเติมเกมแพ็กมากมายครับไม่ว่าจะเป็นเกมเก่าและเกมใหม่ล่าสุดครับมีแพ็กเติมเกมให้กับเพื่อนๆในราคาที่ถูกรับประกันถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองครับสะดวกปลอดภัยเติมไว 100% ครับกับร้านที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยแน่นอนอย่าลืมครับใครสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปของผมครับได้ความรวดเร็วและบริการรับเติมที่ราคาถูกกว่าที่เราจะไปเติมเองใครที่ชอบเล่นเกมใครที่ชอบปล่อยบอทจออย่าลืมครับวันนี้ผมมีของดีๆมาฝากกับ UgPhone ครับในการเล่นเกมที่ใครที่ชอบเล่นหลายจอครับใครที่ชอบปล่อยบอทเราจะไม่เสียค่าไฟค่าเน็ตครับประหยัดแค่วันละ8บาทครับอย่าลืมครับใครที่สนใจ UgPhone ครับบริการโปรแกรมจำลองระบบข่าวครับบอท24ชั่วโมงไม่ต้องปิดจอครับและไม่ได้เสียค่าไฟไม่ได้เสียค่าเน็ตครับแค่วันละ8บาทเท่านั้นใครที่สนใจอย่าลืมสแกนโค้ดนี้ครับจะได้รับส่วนลดครับในราคา35 บาทครับผม scavenger นะครับเป็นนักดาบนะตัวนี้เนี่ยเหมาะเอาไปทำอะไรนะครับเอาเหมาะกับการเอาไปตีบอสนั่นเองนะครับเหมาะยังไงครับผมเรามาดูนะการตีเนี่ยโจมตีแบบระยะใกล้ค่าที่เขาให้มานะครับเป็นฝั่งนี้นะฝั่งซ้ายก่อน Max HP 15 Accuracy หรือแม่นยำ3แล้วก็ Regen Mana นะครับบวก 4 แล้วก็ Damage Boss บวก 15% เฮ้ยตรงนี้แหละที่มันแจ่มนะครับเอาไปตีบอส ถ้าเราเอาลง raid บอสยังไงเราก็ต้องมีตัวนี้ให้ได้ครับผมเพื่อเอาไปยืนตีบอสนะเรามาดูฝั่งด้านขวาขวาเนี่ยจำเป็นนะครับต้องใช้ skill ม่วงในการอัพซึ่งสิ่งที่เขาให้มาครับ Cyclic Damage 15 มันคือ damage พลังจิตครับ เพราะว่า skill ของตัว scavenger เนี่ยมันมีพลังจิตที่ต้องใช้ด้วยนะครับมียังไงเดี๋ยวค่อยดูครับ Accuracy ครับแม่นยำมาบวก6 Recovery Regen Mana เนี่ยบวก6 Damage Boss 30% โอ้แม่เจ้า เพื่อนๆก็จะได้เห็นแล้วนะครับว่าซ้ายหรือขวาดีกว่าแต่ขวาเนี่ยการทำเนี่ยไม่ได้ง่ายครับ ถ้าเปิดจริงมาเรารีบไปฟาร์มในดันนะครับ เพื่อที่จะหาของนะครับมา craft คัมภีร์ม่วงครับ craft ยังไงครับผมให้เราเข้าไปที่ระบบ craft แล้วก็ ETC ครับ มันก็จะมีคัมภีร์ตัวลุงอยู่นะครับนี่ scavenger เห็นไหมมันใช้เศษสมุดม่วงครับ 20 เลยนะครับ ถึงจะ craft สมุดม่วงตัวนี้ได้นะ เราต้องไปฟาร์มที่ dungeon ครับใครมีงบประมาณนะ ให้เราเข้ามาที่ normal product นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับผมอันสุดท้ายนะ ตรงนี้ครับเราก็ซื้อตั๋วเพิ่มครับผมนี่เห็นไหม ซื้อตั๋วเพิ่มครับผมจำไม่ได้ว่ามันต้องเป็นดันไหนนะ ดัน Demonic หรือดัน Lion นะครับ ให้เราซื้อตั๋วตรงนี้เพื่อเพิ่มเวลาครับ แต่มันแพงมากเลยนะครับผมตั๋วเพิ่มเวลานะ เราก็ต้องไปฟาร์มโกรีบเร่งเลเวลครับ นี่รีบเร่งเลเวลเพื่อที่จะมาปลดตลาดกลางนะครับ แล้วก็มาฟาร์มมาขายของ นี่เห็นไหมผมก็ขายได้อยู่นะ cbt นะครับนี่ขายได้เยอะด้วยนะครับผมถ้าเราได้พวกนี้มาเราก็จะเร่งเลเวลไวนะครับสำหรับตัวน้องนะ สำหรับตัวลุงนะครับมันก็จะหายากหน่อยของตีบอสนะครับเราเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนเฮ้ยมัน drop ของม่วงว่ะทุกคนไฟ damage ซะด้วย มันจะให้นะครับออฟรองเราเห็นออฟรองไหม damage บอสครับนี่ถ้าใส่ปืนแบบนี้เนี่ยโอ้บอกเลยนะครับ หรือไม่เกี่ยวกับปืนก็ได้นะ เป็นดาบเป็นอะไรก็ได้ แต่ขอให้ค่าออฟรองของมันเนี่ยเป็น damage บอสมันถึงจะเสริมความแรงนะครับให้กับลุงเนี่ยแรงมาก เราสามารถนะครับใช้ปืนตรงนี้ได้ครับได้ cri dam ด้วยแล้วก็ damage บอสนะถ้าเป็นของม่วงนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็แรงเหมือนกันนะครับ ก็สามารถใส่ได้นะดาบตรงนี้นะครับ แต่เราเนี่ยแนะนำนะครับให้ตีสักประมาณบวก8นะ บวก8เนี่ยมันจะพอดีเลยนะครับ Attack มันจะได้เยอะนะครับผมเห็นไหมตัวนี้ปืนนะครับ Attack เนี่ย88 เลยนะครับ แล้วก็ได้ damage บอส cri dam ด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นดาบเนี่ยมันจะได้ Attack แบบค่าตรงๆ ค่าสถานะหลักเลยนะครับออฟรองตรงนี้มันจะดีแล้วก็ได้แม่นด้วยครับตรงนี้นะ เวลาเราจะสุ่มออฟนะครับ เราสามารถสุ่มเป็น Psychic Damage ก็ได้ เพราะว่า ตัว ก็ว่า skill เนี่ยมีใช้งานเป็น Psychic Damage ด้วยเหมือนกัน คือพลังจิตนะครับ หรือเราจะออฟนะ ออฟหาอะไรใช่ไหมครับ หรือเราจะออฟอันนี้ก็ได้นะครับ ของอุปกรณ์ต่างๆเลยนะครับ ถ้าเราจะออฟจริงๆนะ มี 3 ค่าที่จะออฟได้ ถ้าเป็นชุดคอร์สนะครับเราจะออฟอะไร ชุดคอร์สเนี่ย ถ้าสมมติว่าเราตีบวกนะครับ ตีบวกเป็น max เนี่ย เต็ม 15 เนี่ย เราจะสามารถออฟได้2นะครับ ได้ 2 เลยนะ ได้ 2 ค่าเลยเวลาเราออฟนะครับ คือเราจะออฟหาเนี่ยก็คือ attack power นะครับ แล้วต่อมานะครับก็คือ psychic damage สองค่านี้ถ้าเราได้นะ skill แรกครับก็คือจะสร้างค่าความเสียหายการโจมตีพื้นฐานนะครับ และก็สร้างค่าความเสียหายพลังทางจิต หรือ psychic damage นั่นแหละทุกคน ง่ายๆเลยนะครับ 164%นะครับ อย่างที่บอกนะออฟนะสำคัญนะครับ psychic damage นะ ถ้าเราจะเล่นตัวนี้นะครับ skill แรกก็คือนี่ฟาดฟาดฟันฟาดฟันนะครับ cooldown ประมาณ 15-16 วินะแต่ถ้าเราสมมุติว่าเราอัพถึงเลเวล15 นะเลเวล15 มันก็ถือว่าแรงอยู่ครับเพราะว่า 287 แต่เราจะเสียคัมภีร์ในการอัพเยอะเกินไงอ่ะเราดูแค่ค่าความสามารถนะเดี๋ยวผมซูมออกนะครับมันจะติดอยู่ประมาณ 3 ตัวนะครับเป็นเส้นแนวตรงนะถ้าสมมติว่ามันได้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะมันจะแรงอยู่นะครับถือว่าแรงอยู่นะประมาณนั้นนะครับแต่มันตีแบบเป็นเส้นแนวตรงไงถ้าเราเอาไปใช้ฟาร์มก็ได้นะแต่บางทีอาจจะมี skill อื่นที่ดีกว่านะครับอ่ะเรามาดู skill 2นะครับ skill 2เนี่ยโจมตีนะครับในระยะที่ไกลมากนะครับผมเห็นไหมเส้นผ่าศูนย์กลาง14 เมตรครับตี3คนนะครับอ่ะเหมือนกันนะอ่ะเรามาดูครับ skill 2ชุบไกลมากทุกคนดูดิอันนี้เนี่ยแจ่มนะครับแจ่มกว่า skill แรกเยอะกว่าเยอะจริงนะครับมันไกลไงเราสามารถเอาไปฟาร์มในดันเนี่ยได้ค่อนข้างดีเก็บมอนได้ดีกว่านะครับทีนี้เรามาดู skill 3ครับผมซึ่ง skill 3เนี่ยมันก็ใช้ damage นั่นแหละครับเอา damage basic damage นะครับนี่นะแล้วก็เพิ่มค่าความเสียหาย damage นะครับ 63% cooldown 29 นะครับถือว่าไม่ได้นานมากนะ15นะครับ111 เปอร์นะก็ damage เนี่ยมันไม่ได้แรงหรอกแต่ว่ามันตีหมู่นะครับอ่ะเราลองดูนะ ประมาณนี้นะครับตีหมู่นะปึ้ง เห็นไหมมันกว้างมากครับผมโอ้โหโมทอค RV เป็นไง ถ้าเราปั้นดีๆนะครับ skill นี้นะแล้วก็เพิ่ม buff นะครับเพิ่ม buff หาตัวเพิ่ม buff เนี่ยให้กับลุงนะครับ scavenger เนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับ skill นี้หากินใช้แค่ skill เดียวนะฟาร์มนะครับ cooldown น้อยนะไม่ได้แบบนานมากนะครับผมเรามาดู skill ที่4นะครับ skill นี้เนี่ยก็จะอาศัยในส่วนของพลังจิตเหมือนกันนะครับก็จะใช้พลังจิตเนี่ย380% นะครับบวกกับ basic damage ที่จะปล่อยออกมานะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย knockback ด้วยนะครับนี่นะเอาไว้ตีบอสได้ ตีบอส9ฮิตเลยนะอ่ะเราดูครับตี9ฮิตนะทุกคนปุ่ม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  แต่โดนตัวเดียวนะทุกคนนะโดนตัวเดียวอ่ะอันนี้เนี่ยเอาไว้ใช้บอสอ่ะทีนี้ผมจะสรุปให้ดูนะครับทางด้านซ้ายเนี่ยเอาไว้ใช้ยังไงนะ ถ้าเราจะฟาร์มนะครับถ้า mana เราพอเนี่ยใช้2 skill นะครับ skill 2กับ skill 3พอถ้าเราจะอัพนะ ใช้แค่นี้พอนะครับ skill 1เนี่ยไม่ต้องก็ได้นะครับเพราะว่ามันใกล้ไง damage มันใกล้นะครับ skill 2ไกลกว่านะครับผมโดน3ตัวเหมือนกันแหละแต่ว่า skill 2ดีกว่านะครับแล้วก็ skill 3เนี่ยหากินได้เลยอัพยาวๆนะครับ skill 4เนี่ยก็ต้องอัพเหมือนกันเพราะว่าเราจะไม่ได้ใช้ฟาร์มนะแต่เราจะเอาไว้ใช้ในการตีบอสนะครับผมมันตี9ฮิตไงแล้ว damage นะครับมันแรงด้วยถ้าเราออฟดีๆนะออฟ psychic damage ดีๆนะครับทางด้านขวานี่บอกเลยให้ค่าสถานะเยอะมาก psychic damage บวก 15% แล้วก็ damage บอสอีก30อันนี้เนี่ยโอ้โหผมถ้าเป็นไปได้นะถ้าผมเปิดได้นะผมจะอัพทางด้านขวานะครับผมแต่เราต้อง มันหายากนะครับผมคัมภีร์ม่วงนะแต่ถ้าเขาแจกมาสัก1คัมภีร์อ่ะแจกสมุดม่วงมัน1คัมภีร์อ่ะผมก็จะเลือกใช้ทางด้านขวาตัวนี้นะครับแต่ปัญหาก็คือเราจะไปใช้อีกตัวหนึ่งก็คือเสกเอมิเลียก็คือต้องใช้ skill ม่วงเปิดเหมือนกันนะครับเราก็จะหายากแล้วแหละนะเราต้องเลือกแล้วแหละว่าเราจะใช้ตัวไหนดีนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยมันเอาไปใช้บอสได้ดีกว่านะครับ skill หนึ่งนะครับก็คือมันจะฟันศัตรูไปใน เส้นทางตรงนะครับจะโดนแค่1ตัวนะจะโดนแค่1ตัวแต่ damage ที่ปล่อยออกไปนี่คือแรงมากนะครับ damage พื้นฐานบวกกับพลังจิตนะครับ 300% และก็ดูดซับพลังของศัตรูด้วย 1,000% ครับเพื่อฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองมีโอกาส 100% ที่จะยั่วยุศัตรูด้วยโอ้โหมี provoke ด้วยอ่ะ มีดูดเลือดด้วยเนี่ยคิดดูดิมันโหดขนาดไหนอ่ะทุกคนถ้าปลดคัมภีร์ม่วงได้อ่ะ skill ที่2ครับก็คือเป็น buff นะครับโดยจะทำการเพิ่ม critical ให้กับตัวเองครับ 9% และก็ทำการเพิกเฉยการป้องกันนะครับ 5% ทุกคนแล้วก็ค่าความเสียหายพลังจิตอีกด้วย 16% และจะลดค่าความเสียหายพลังจิตของฝ่ายตรงข้ามนะครับ 11% เป็นเวลา 24 วินาทีครับเห็นไหมมีทั้ง buff และก็ debuff ด้วยนะครับ skill ที่3เนี่ยจะเป็นการสร้างค่าความเสียหายโจมตีพื้นฐานบวกกับค่าความเสียหายทางจิตนะครับ 130 อันนี้เนี่ยจะเป็น skill หมู่ตี 7 คนนะครับออกไป 10 ฮิตเป็นไง เหมือนกันปะกับตัวนี้นะครับผมเหมือนกันกับทางด้านซ้าย แต่ทางนี้เนี่ยจะแรงกว่านะครับจะแรงกว่านะทางด้านขวาจะแรงกว่าเยอะมากนะครับเห็นไหม 130% นะครับตรงนี้เนี่ย 63% เองนะครับผมประมาณนี้นะ skill ที่4เนี่ยจะโจมตีต่อเนื่องนะครับโดนศัตรูเนี่ยอยู่ประมาณ4ตัวนะครับจะสร้างค่าความเสียหายพื้นฐานกับค่าความเสียหายเพิ่มเติมจากพลังจิตเนี่ย 350% และผลักศัตรูถอยด้นถอยออกไปนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับตัว scavenger นะครับผมทีนี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัวนักเวทนะครับผม นักเวทนี่ตัวนี้เลยนะครับสำหรับของน้องนะครับผมก็จะเป็นตัวไฟ damage นะครับอาวุธไฟ damage นะอาวุธฟ้าก็ได้แล้วแต่เรานะครับแล้วก็เวลาเราไป off ก็เป็น off ไฟ damage ง่ายๆเลยนะครับหลักการนะสำหรับตัวน้องนะครับผม เราจะเน้น damage ไฟเป็นหลักนะครับ นี่ของประมาณนี้นะครับผม skill มันก็จะมี2ข้างนะแต่ skill น้องเนี่ยจะน้อยมากอันนี้เพื่อนๆต้องทำใจนะ skill น้องน้อยมากครับผมมีแค่นี้แหละ อ่ะทางด้านซ้ายเนี่ย passive ที่เขาให้มาก็คือไฟ damage บวก10 เปอร์นะครับแล้วก็แม่นยำแล้วก็ basic attack hit นะครับผมประมาณนี้แล้วก็ attack speed แค่นี้เองนะครับแล้วทางด้านขวาเนี่ยก็ให้เหมือนกันเลยนะครับไม่ได้มีข้อแตกต่างอ่ะทีนี้เรามาดูฝั่งด้านซ้ายก่อนครับเพราะด้านซ้ายเนี่ยเป็นการโจมตีลูกไฟนะครับเป้าหมายเดียว เป้าหมายเดียวเลยทุกคนไม่ได้หมู่นะแล้วก็ damage ไฟนะครับ250 เปอร์ แล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ย knock back แค่นั้นแหละนะครับผมไม่มีอะไรนะ skill แรกผมก็เลยไม่อยากให้แนะนำใช้ครับ สิ้นเปลือง mana นะครับ เพราะว่า1แหละมัน cooldown น้อยมาก10วินะครับ cooldown น้อยมากแล้ว mana มันจะเปลืองนะครับ มันเอาใช้ฟาร์มไม่ได้ อันที่ 2 ก็จะเป็น buff นะครับ จะให้ accuracy แม่นยำ3นะครับ แล้วก็ spirit recover นะครับ3แล้วก็ไฟ damage 15 เปอร์ 30 วิ อันนี้เป็น buff ดีนะครับ แล้ว อันที่ 3 จะเป็นไฟกาวนะครับ ไฟกาวเนี่ยก็คือจะใช้อยู่ประมาณ 5 วินะครับ แล้วก็เป็น damage พื้นฐาน Attack นะครับ ออกไปนะ แล้วก็ไฟ damage 50% 1 วิอ่ะ เรามาดูกันครับ skill 1นะครับ ก็ไม่ได้แบบ ผมมองว่าอย่างนี้แล้วกัน ครั้งซ้ายเนี่ย ไม่ได้แบบมีอะไรเวอร์วังดูดีนะครับ เห็นไหมปล่อยอ่ะแค่นี้ออกไปนะครับ skill 2คือ buff นะครับ buff ขึ้นก่อนอ่ะ buff ให้กับตัวเองนะครับปึ้งแล้วก็ทีมด้วยนะ buff ให้ตัวเองแล้วก็ทีมด้วยนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ skill 3 skill 3คือไฟกาวนะครับนี่เอาลูกไฟลงมานะครับผมอ่ะถามว่ามันตีโดนกี่ตัวนะครับผม skill 3นะตีโดน 5 ตัวนะครับเป็น skill หมู่นะทุกคนนะแต่ไม่ได้แรงนะครับผมสำหรับผมนะ ทีนี้เรามาดูทางด้านขวานะครับอันนั้นขวา skill 1นะครับผมนี่ตีแบบทางตรงนะครับ ใส่เป้าหมายนะคือแบบไฟ burn อ่ะไฟ burn คล้ายๆไฟ burn เลยนะครับ ตรงนี้นะอ่ะ damage ก็ถามว่าแย่ไหมไม่ได้แย่เท่าไหร่นะครับอ่ะเดี๋ยวนะดูนะเนี่ยจะเป็นไฟ burn ออกไปนะครับปุ๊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 บในแนวเส้นตรงเนี่ยโดนหมดเลยนะ เห็นไหม ไฟเดินอ่ะเหมือนคล้ายๆ ถ้าเป็น Ragnarok ก็ไฟพิวล่าประมาณนั้นแหละนะครับผม skill ที่2 skill ที่2เนี่ยจะเป็น skill ทอร์นาโดไฟนะครับ ก็ จะเป็น basic damage นะครับ ไฟเนี่ยออกไปอยู่ที่ 381 แรง ผมบอกเลยว่าโคตรแรงนะครับ และโดน 8 ตัวด้วย skill นี้แหละที่ผมเอาไว้ใช้หากิน เอาไว้ใช้ฟาร์มหลักๆเลยนะครับ อ่ะเราดูนะ ปึ้ม ดูนะ ดูดิกว้างกว้างจัดอ่ะ ดูดิ เป็นพัน พันกว่าทุกคน แค่เวลเนี่ย แค่นี้เองไม่ได้บิวตัวละครเยอะอะไร แล้วก็ไม่ได้อัพ skill อะไรเยอะนะ ถ้าเราอัพดีๆเนี่ย skill นี้คือโคตรแรงและหากินได้ดีมากนะครับผม อันนี้เนี่ยดีนะครับ แล้ว skill สุดท้ายนะครับ ทางด้านขวา ทางด้านขวาเนี่ยคือปลดฟรีนะ ผมต้องบอกก่อน learn ฟรีนะครับ ไม่ได้ใช้สมุดม่วง อันนี้เนี่ยโดน 6 ตัวนะครับ damage คือแรงมาก Metal Strike นะครับผมนี่ทิ้งลูกกระบาดไฟนะครับลงมานะ ดูนะ วุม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 ตุ่มโอ้โห สอง skill นี้คือหากินได้ ยาวๆเลยครับ คือน้องไม่ได้แบบทำการปั้นแบบซับซ้อนอะไรครับ ออฟก็เป็น damage ไฟ ใส่อาวุธก็เป็นไฟนะครับผมนี่แค่นี้เองนะครับผมน้องเนี่ยใส่ยาวๆไปเลย2 skill นี้ครับทางด้านขวาอัพยาวเต็มเปี่ยม 15 เต็ม ไม่ต้องทำอะไรครับทำแค่นี้น้องนะครับผมเป็นตัวฟรี ตั้งแต่เวลแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เมืองแรกเลย ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ เป็นคลิปสุดท้ายของ cbt ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ